podcast นิทานชาดก เรื่องทุพภิยมักกฏชาดก ลิงใจชั่ว อึรดหัวผู้มีคุณ ในที่ชนบทแห่งหนึ่ง มีบ่อน้ำลึกอยู่บ่อหนึ่ง มันลึกมากจนพวกสัตว์ลงไปกินน้ำไม่ได้ พวกคนใจบุญจึงได้ทำเชือกผูกโยงไว้ตักน้ำในบ่อ เอาไปใส่ไว้ในราง เพื่อให้สัตว์พวกนั้นได้ดื่มกินกัน ในที่ไม่ไกลจากบ่อนั้นเป็นป่าใหญ่ มีฝูงลิงป่าจำนวนมาก ได้เข้ามากินน้ำที่รางน้ำนั้นเป็นประจำ ในเวลาต่อมา น้ำในรางนั้นแห้งลง และไม่มีผู้คนสัญจรไปมาอยู่หลายวัน พวกสัตว์ทั้งหลายก็เลยอดน้ำไปตามๆกัน ลิงตัวหนึ่งกระหายน้ำมาก เดินวนเวียนไปมาอยู่รอบๆบ่อ จะเอื้อมไปตักน้ำก็เอื้อมไม่ถึง มันไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยยืนมองน้ำในบ่ออยู่แบบนั้น จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งเดินผ่านมา จะเข้าไปตักน้ำกิน แล้วได้เห็นท่าทางของลิงตัวนั้น ก็รู้ว่ามันกำลังกระหายน้ำอย่างที่สุด อ้าว เจ้าลิงน้อย ยืนจ้องบ่อตาไม่กระพริบเลย หิวน้ำละสิ โห รางน้ำแห้งเลยเนี่ย เจ้าคงจะอดน้ำมาหลายวันสินะ อ่ะนี่ ข้าจะตักน้ำใส่รางไว้ เจ้ากินเสร็จแล้วก็ไปเรียกเพื่อนๆมากินด้วยล่ะ เพื่อนๆเจ้าก็คงหิวน้ำเหมือนกัน เขาพูดพลางก็ตักน้ำใส่ในรางจนเต็ม แล้วก็ตั้งใจจะไปนอนพักอยู่ใต้ต้นไม้สักงีบ ฝ่ายลิงตัวนั้นเมื่อได้กินน้ำจนอิ่มแล้ว ก็ออกมานั่งอยู่ไม่ห่างจากเขาสักเท่าไหร่ ขณะที่ชายคนนั้นใกล้จะหลับ ลิงมันก็ทำหน้าตาลอกแลกหลอกล้อ และส่งเสียงจนเขาไม่ได้นอน เมื่อเห็นเช่นนั้น เขาก็นึกฉุนขึ้นในใจ พูดกับเจ้าลิงว่า เฮ้ย ไอ้ลิง แกหิวน้ำแทบตาย ข้าก็ตักน้ำให้กิน ยังมากวนข้าอยู่ได้ คนเดินทางมาเหนื่อยๆ แทนที่จะได้หลับได้นอน ข้านี่ไม่น่าช่วยแกเลย แทนที่เจ้าลิงจะสำนึก มันกลับพูดว่า แล้วใครขอให้แกมาช่วยเล่า ข้าก็ยืนของข้าเฉยๆ แกดันมีน้ำใจเอง ฮะ แล้วอย่านึกนะว่าข้าจะทำแค่นี้ ยังมีอีกช็อต ว่าแล้วมันก็ปีนขึ้นต้นไม้ แล้วถ่ายอุจจาระรดศีรษะชายผู้มีพระคุณทันที แล้วเผ่นหายเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว นิทานเรื่องนี้จบลงแล้วนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ สิ่งที่จะได้รับตอบแทนจากคนพาลก็คือความชั่วช้าของเขานั่นเอง แม้เราจะทำดีกับเขาแค่ไหน เขาก็ไม่เห็นความดีของเราเลย ต่อไปเป็นการประชุมชาดกว่าใครเกิดเป็นใครในสมัยนี้บ้าง ลิงในครั้งนั้นได้เกิดเป็นพระเทวทัต ส่วนชายผู้มีน้ำใจได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง